เขาลาเราสามคน มาลาอย่าง ติดพลาสเตอร์ ติดพลาสเตอร์
ก่อนขึ้นฉากนะคะ นี่หมอแคนก็มาจุดธูปนะคะ บอกกล่าวพ่อแก่นะคะ จะพาไปดูนะคะ นี่ เตรียมตัว
เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว ยอดไฟพระท่านขึ้นอยู่แม่เซ่ล่ะ
บัตรทองไม่ได้ไป
มีแล้ว มีแล้ว
มีแล้วว่ะ
มีแล้วครับ
ใครแน่ เดี๋ยว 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 พระองค์พ่อแม่ เจ้าจะไปให้ลูกให้เต้า
จะมาทองข่อยเบี้ยว
มา มาเร็วๆ คุณหมอ เร็วๆ คุณหมอ
หมอจ้าหมอ หมอลำลาคนไทย ที่สนใจ สาวหมอลำไม่หมอ โสดยังโสด ว่างยังว่าง เปิดใจรอ คนมาขอทานเป็นหมอ
พี่น้องหลายแฮงเลย
เป็น อสม. มาหนองโนดสะดอกค่ะ ขอเสียง อสม. แน่ค่ะ อุ้ย บ่แม่นมาเบิดทั้งสามหนองอยู่บ่เนี่ย ชีวิตหนอ อสม. ใครจะรู้ ความเป็นอยู่พวกหม้ออูโอ่งแอ่งไห เงินเดือนน้อยได้หลอกหมอยสุมยุงลาย โอ๊ย กูละหน่ายประชุมตายแม่งทุกเดือน แต่ละมือแต่ละเว้นบ่พากันสร้างหยังดอกพี่น้องย่างแจกก็ใช้อาเบดลูกเดียว ตกแรกมากกับพากันจับกลุ่มกับเต้นอาราบิกตัวบัดเนี่ย เนี่ยใส่ส่งสเตย์ดึงมาหอดไต่ล่าวลบเนี่ย ข้างล่างฮักอีโวนปวงเนี่ย ฉันไปออกตอมอตลอดค่ะแต่ละมือแต่ละเว้นน่ะบ่ได้สร้างหยังมาเป่าที่หนีแต่คุณหมออันนี้เคสด่วนเคสหลายก็มาจะสิได้โทรหาคุณหมอมาเบิ่งคนไข้สันเด้ว่าเราก็สิย่างขาเพิ่นอยู่นี่ก่อนเอาตู้ตึงใส่เหรียญไม่ซื้อหรอก
คุณหมอ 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 ซอยแม่คุณหมอซอยแม่
อะไรคะคุณยาย
เจ็บหลายเจ็บหลาย
สอบเจ็บปะค่ะคุณยาย
สอบก็เจ็บจ้า
หัวเขาเจ็บปะ
หัวเขาเจ็บงานงานเนี่ย
เอาสมองว้ายพ่อเจ็บปะปะดิคุณยาย
พ่อเจ็บงานปวดท้าย
โอ้
หมอ อีหมอ
ฮะ
แม่กูเลยเป็นหยังตัวหมอ
เอาผู้ใดเป็น
อากูพี่เป็น
คนไทยเป็นอย่างมากค่ะเนี่ย
ที่ออกลูก
ยอมลูก จะไม่เป็นไงคนไม่บอกยอมว่าแล้วก็มันหมอก็จะ
คุณหมอคุณหมอมาซอยก่อน
ไม่เป็นไม่เป็นไง
คุณหมอ
โอ้ยจะมาสิทำก่อนคนเป็นเอามาดิ
เอาคุณหมอแล้วเอาไหน
เอาคนไทยคนเตียงเลยค่ะ
เสียงเลยคุณหมอ
มึงเตียงเอาว่ามันหนองโน่ทำก่อนคนอื่น
เปล่าแน่คุณหมอเปล่าแน่
อันผัวคนไทยอยู่ไหนค่ะ
ผมครับ
อันคุณหมอมาทำประวัตินิดนึงนะคะ
ประวัติประวัติ
อันมือเราที่เขาต้องอย่างค่ะ
คนมาพูดครับหมอ
มีรถไม่กินเนี่ยเดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยว
เกี่ยวหัวครับหมอ
อันไปซีกันอยู่ไหน
หมอก็ร้านหมูกระทะครับหมอ
คุณหมอ
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ซักประวัติค่ะ
โอ้ยอยู่แถวบ้านเอิ้นถามข่าวด้วยนะ ซักประวัติยังได้ซักจังสั่นเขามาถามว่าความดันเขาในหัวใจเต้นปกติบ่
เอาแต่บอก
ก็หมอ
ตั้งใจดีๆไว้เด้อค่ะตั้งใจดีๆไว้เด้อ
โอ้ยคือเย็นจ้า
ฮะ
นี่หยังอ่ะ
เอาเย็นนี่บอก
เย็นอยู่
เอาผักมาแจกพี่
อยู่ไหน
นั่นแม่อยู่บูธข้ามแค่แม่ไปเอาที่ทาง
โอ้ยเร็วๆเลยค่ะ
โอ้ยต้องไปหมอขอตรวจชีพจรก่อนเด้อค่ะ
ตรวจตรวจเบิ่ง คุณหมอจะตรวจใจเย็นๆใจเย็นๆ